ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็พบกับเรานะครับ ช่อง มะพร้าวถอดเสื้อนะครับ ก็วันนี้ก็อีกนะครับ เราก็ ทักทายพูดคุยนะครับ ทักทายพูดคุยกันนะครับผม ก็ทำงานเนาะ ขายของกันนะครับ นี่อยู่ที่ ปลวกแดงระยองนะครับ ได้ยินไหมเนาะ สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ เข้ามาแล้วก็ ทักทายกันได้นะครับผม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ มะพร้าวถอดเสื้อนะครับ ผมก็เพิ่งไลฟ์นะครับ เพิ่งหัดไลฟ์นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ยอมรับตรงๆ ว่าเธอ สวัสดีครับผม ใครเอ่ย ใครเอ่ย เข้ามาแล้วคอมเมนต์ด้วยนะครับ คอมเมนต์ทักทายได้นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ ฝากทำเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม เสื้อนะครับ โอ้ย สวัสดี เข้ามาแล้วกดไลค์ให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ หายไปนาน ตอนนี้ทำอะไรอยู่ อ๋อ ตอนนี้ขายมะพร้าวอยู่ที่ปลวกแดงระยองครับผม อยู่ที่ปลวกแดงนะครับ อยู่ที่อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยองครับ ยังขายเหมือนเดิมนะครับ มะพร้าวถอดเสื้อเหมือนเดิมนะฮะ เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้ขวานนะครับ ปอกไว้เฉยๆ นะ เข้ามาแล้วก็คอมเมนต์ทักทายนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นี่ก็เพิ่งไลฟ์นะครับ เพิ่งไลฟ์ครั้งแรกเลยนะครับ เพิ่งหัดไลฟ์ครั้งแรกเลยในช่องนะครับ ซึ่งก็ ยังไม่ผ่านกฎนะครับ แต่ว่าสามารถไลฟ์ได้นะครับ เราอยู่กทม. อ๋อ สวัสดีครับผม เป็นยังไงบ้างเนาะครับ กทม. ทางนู้น ระยองฝนตกทุกวันเลยนะครับ เนาะ เปิดท้ายขายอยู่ข้างทางนะครับ เปิดท้ายขายข้างทางนะครับ ก็ยังไม่ได้กลับต่างจังหวัดนะครับ ยังไม่ได้กลับสุรินทร์เนาะ ยังไม่ได้กลับสุรินทร์นะครับ เดี๋ยวต้องรอให้วัคซีนครบก่อนนะครับ เข็มนะ ผมมาครบแล้วนะครับ เหลือแม่บ้านนะครับ เหลือคุณแม่บ้านเขานะครับ ยังไม่ครบนะครับ คาดว่าน่าจะเป็นปีใหม่นะครับ ที่จะได้กลับบ้านนะครับ กลับภูมิลำเนานะครับ ส่วนจะเอายังไง จะขายที่นู่น หรือว่าจะกลับมาที่นี่เหมือนเดิม ก็เดี๋ยวคอยดูอีกทีหนึ่งนะครับ คอยดูอีกทีหนึ่งนะครับ ฝากแม่ๆ FC ด้วยนะครับ ฝากแม่ๆ FC ติดตามให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ทักทายพูดคุยนะครับผม อากาศก็ครึ้มนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ ร้อนอบอ้าว โอ้ย ร้อนอบอ้าวเลยนะครับ อากาศนะครับ ฟ้าครึ้มฝนนะครับ ตอนนี้ก็ปลวกแดงนะ ครับ นี่ก็นั่งอยู่บนรถนะครับ ตอนนี้สุรินทร์น้ำท่วมเห็นในภาพ ใช่ครับ ใช่ครับ สุรินทร์น้ำท่วมครับ ตรงหมู่บ้านช้างนะครับ ที่ลงไปวังทะลุ น้ำท่วม ซึ่งเมื่อวานก็ทางบ้านส่งข่าวมาบอกว่า ขึ้นน่าจะใกล้จะถึงวัดแล้วนะครับ ใกล้จะถึงหมู่บ้านแล้วนะครับ แต่จากที่ผ่านมาที่เคยท่วมก็ไม่เคยถึง ไม่เคยท่วมหมู่บ้านนะครับ จะท่วมแค่บริเวณทุ่งนานะครับ เป็นทุ่งนาที่จากวัดบ้านตากลางลงไปที่วังทะลุนะครับ จะท่วมถึงบริเวณแค่ตรงนั้นนะครับ แค่ตรงนั้นนะครับ ถึงแค่ตรงนั้น ซึ่งเมื่อวานก็น้ำก็ขึ้น ยังขึ้นเรื่อยๆ นะครับ ยังขึ้นเรื่อยๆ นะครับ ซึ่งก็คาดว่าน่าจะขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆ นะครับ แต่ว่าคงไม่ถึงหมู่บ้านนะครับ ปีนี้คงไม่น่าจะถึงหมู่บ้านนะครับ เพราะว่าประวัติที่ทราบมานะครับ ไม่เคยท่วมถึงบ้าน ถึงหมู่บ้านนะครับ ถึงบ้านช้างเนาะ ตอนนี้ผมออกครับ อยู่ระยองครับ มาอยู่กับแม่บ้านนะครับ ทักทายกันไปนะครับเนาะ กำลังใจนะ อยากกลับเหมือนกันครับ ปลวกแดงนี่ สุรินทร์นี่ นี่ก็มะพร้าวนะครับ แกะไว้แล้ว เปลือกไว้นะครับ ยังไม่ได้คว้านนะครับ เดี๋ยวรอให้ในถัง ไปขายในถังก่อนนะครับ ซึ่งก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ราคาก็เหมือนเดิมนะครับ สามลูก 100 คะแนนนะครับ ลูกละ 35 คะแนนเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมนะครับ มะพร้าวก็อัพได้นะครับ แต่ว่าเรายังพอที่จะขายในราคานี้ได้นะครับ เพราะว่ายังขายในราคานี้ได้เนาะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ สำหรับพื้นที่ที่น้ำท่วมนะครับ พื้นที่น้ำท่วมนะ พื้นที่ที่เป็นน้ำท่วมนะครับ ทั่วทุกประเทศเลยนะครับ ทั่วประเทศเลยนะครับ ทั่วประเทศเลยนะ เป็นกำลังใจให้นะครับ ก็ส่งกำลังใจให้ผ่านพ้นวิกฤตไปได้นะครับ ไหนจะเป็นโรคระบาดนะครับ ไหนจะน้ำท่วม และน้ำมันแพงอีกนะครับ หนักเหมือนกันนะครับ น้ำมันแพงเนี่ย โอเค ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ พี่โสภิตนะครับ ขอบคุณคุณพี่โสภิตเนาะ ขอบคุณมากครับผม ก็เป็นกำลังใจเช่นกันนะครับ ทั้งกรุงเทพฯ ทั้งต่างจังหวัดที่น้ำท่วมนะครับ เป็นกำลังใจให้ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ระหว่างที่รอลูกค้าก็เข้ามาทักทายนะครับ มาพูดคุยกันได้นะครับ ทักทายคุยแลกเปลี่ยน เป็นยังไงบ้างนะ ก็คุยแล้ว พูดถึงเรื่องโควิดเนาะ ก็สถานการณ์โควิดระยองถือว่าเบานะครับ เบาลงเยอะนะครับ ลงมากนะครับ เกือบจะ 50% แล้วมั้ง ถ้าตามที่ผมนะ ก็ลงเยอะแล้วนะครับ นี่นะครับ คอมเมนต์ อ๋อ คอมเมนต์เนาะ ไม่เห็นคอมเมนต์เลย โอเค นะครับ เข้ามาแล้วคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ทักทายครับ คุยนะครับผม มะพร้าวถอดเสื้อนะครับ เจ้าเดิมนะครับ เจ้าเก่านะครับ ยังไม่ไปไหนนะครับเนาะ ยังสู้นะครับ ยังสู้นะครับ ยังสู้ในอาชีพนะครับ ค้าขายอยู่นะครับ สู้อยู่นะครับ ขายมะพร้าวเหมือนเดิมนะครับ มีน้ำมะพร้าว มีมะพร้าวนะครับ มะพร้าวถอดเสื้อ แล้วก็เป็นลูกก็ขายนะครับ พวกค้าแถวๆ ใกล้ๆ นะครับ เขาก็มารับไปทำน้ำปั่น พวกวุ้น พวกขนม ขนมที่เรียกว่าอะไรนะ ที่เป็นทำเค้ก ขนมเค้กนะครับ ที่เป็นหน้าเค้กครับผม เค้กนม เป็นเค้กทำที่เกี่ยวกับมะพร้าวครับ เขาก็มารับอยู่เรื่อยๆ นะครับ เขาก็มาแบ่งไปเรื่อยๆ นะครับ ก็ยังนี่อยู่นะครับ ทำขนมเค้ก ทำเบเกอรี่ ทำพุดดิ้ง พุดดิ้งนะครับ พุดดิ้ง เงียบนะครับ วันนี้เงียบมากนะครับ ลูกค้าวันนี้ก็เงียบ เมื่อเช้าก็เปิดร้าน 10 โมงนะครับ เพราะว่าช่วงเช้านี้ก็ไป อะไรนะ ไปทำตามออเดอร์นะครับ เอาไปส่งให้เพื่อนๆ นะครับ เพื่อนๆ ที่ทำงานในโรงงานนะครับ เขาออเดอร์เข้ามานะครับ เมื่อวานนะครับ กับวันนี้ส่งให้นะครับ ผมก็ได้นำไปส่งให้เพื่อนๆ นะครับ ที่เป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนเก่าที่เคยทำงานด้วยกันนะครับ ที่เขายังทำงานอยู่ในโรงงานนะครับ เขายังเป็นพนักงานโรงงานอยู่ เมื่อเช้าก็ได้นำไปส่งให้นะครับ ก็ไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะ เลยกลับมาเปิด มาตั้งเปิดท้ายเหมือนเดิมนะครับ ที่บริเวณตรงนี้นะครับ ก็ฝากนะครับ ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝากบอกต่อด้วยนะครับ เพื่อนๆ ที่ต้องการมะพร้าวถอดเสื้อนะครับ ที่อยู่ในเขตพื้นที่ใกล้เคียงจังหวัดระยองนะครับ อำเภอปลวกแดงนะครับผม ก็ฝากแม่ๆ FC นะครับ บอกต่อด้วยนะครับ บอกต่อด้วยนะครับ แวะมาอุดหนุนกันได้นะครับ อยู่ที่บริเวณสี่แยก ใกล้ๆ กับห้าง CK Plaza ปลวกแดงนะครับ ถ้ามาที่ CK Plaza ปลวกแดงก็จะเจอนะครับ บริเวณสี่แยกนะครับ ก่อนถึงสี่แยกประมาณ 100 เมตรนะครับ ก่อนถึงห้างประมาณ 100 เมตรนะครับ คุยกันไปแล้วนะครับ เข้ามาแล้วก็คอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับผม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ให้ด้วยนะครับ ซึ่งก็ทางช่องก็เพิ่งจะไลฟ์สดได้นะครับ ซึ่งจะหาวิธีไลฟ์สดได้นะครับ ไปศึกษากับคนที่เขาทำช่องมาก่อนนะครับ ไปสอบถามเขาว่าทำยังไงจะไลฟ์ได้ ผู้ติดตามไม่ถึง 1,000 นะครับ ไม่ผ่านเกณฑ์ YouTube นะครับ ก็เขาก็แนะนำมานะครับ ผมก็เลยเอามาทำตาม ก็ปรากฏว่าได้ผลนะครับ ได้ผลนะครับ ปรากฏว่าได้ผลเนาะครับเนาะ ปรากฏว่าใช้ได้จริงนะครับ ใช้ได้จริง โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ ก็ไม่มีอะไรนะครับ แค่เข้ามาทักทายพูดคุยกับเพื่อนๆ นะครับ กับสมาชิกนะครับ กับแม่ๆ FC นะครับ ที่คิดถึงกันนะครับ ที่ยังคิดถึงกันหรือเปล่า <laughs> นะครับ ผมก็ยังสบายดีนะครับ ตอนนี้ แต่ว่าเพียงแค่ไม่ได้อยู่ที่หมู่บ้านช้างนะครับ ตอนนี้อยู่ที่อำเภอปลวกแดงระยองนะครับ มาอยู่กับแม่บ้านนะครับ ที่นี่นะครับ แม่บ้านเขายังทำงานโรงงานอยู่นะครับ ส่วนผมก็ไม่ได้ทำ ก็ออกมาขายของนะครับ โดน พูดง่ายๆ เขาเรียกว่าเป็นทางบริษัทนะครับ เขาได้ทำการ เลิกจ้างนะครับ พูดง่ายๆ เลิกจ้างนะครับ เลิกจ้างหรือว่าจ้างออกนะครับ เขาให้จ้างออก ก็ได้ทุนมาก้อนหนึ่งนะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว ซึ่งตอนนี้ก็จะครบปีแล้วนะครับ ครบปีแล้วนะครับ ได้ 1 ปีแล้วนะครับ ว่าจากที่ออกจากชีวิตโรงงานเงินเดือนนะครับ มาทำอาชีพอิสระเป็นยังไงที่ผ่านมานะครับ ก็โอเค ก็ไม่มีอะไร ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับ มะพร้าวถอดเสื้อนะครับ คนเดิมนะครับ เดี๋ยวครับ อีกไม่นานนะครับ คิดว่าน่าจะได้กลับไปบัญชาการที่หมู่บ้านช้างเหมือนเดิมนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ลากันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ